โอรสยุพราชผู้เก่งกาจแก้วกล้า
เดี๋ยวพระองค์จะบรรทมแล้วเว้ย
พระยิ่งใหญ่ ในแผ่นดิน ทุกคนได้ยิน สมญา ข้ารักเกียรติข้ารักกฎ ทหารทั้งหมด ฟัง ข้า อยู่ในระเบียบวินัย ดังสั่งสอนไว้ เดิมมา นี่มันก็ดึกเดือนใกล้จะดับดาวใกล้จะลับขอบฟ้า
ลองนะยืนดู
แลเห็นกระต่ายไม้จันทร์มโน รมัน เลื่อยมา จะพักผ่อน หลับนอน บนบรรทอด
ขอบพระคุณ
ตำหนักข้า
น้อง แมวขอบพระคุณคุณยายแมวนะครับจากวัดบางโปรงนะครับ
จงดูแล เวรยาม
พะยะค่ะ
ดังที่คำบัญชา
นี่คือศักยภาพ ของพระเอกผู้นำทีมงานผู้น้องครับ ผู้ชมที่เคารพครับดูลิเกคืนนี้จะได้ดูครบและหลากหลาย มีทั้งร้องทั้งรำ ให้ผู้ชมได้ดูกันอย่างเต็มที่จากศิลปะการแสดงหน้าเวทีของอดิเทพมารุ่งสองพระเอกยอดกตัญญูกราบขอบพระคุณท่านพระครูโสพลฉัตรตาพร เจ้าอาวาสวัดเอกฉัตรเจ้าคณะตำบล บ้านพริก นะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
เดินพะยะค่ะ เดินมันโคมพะยะค่ะ
เจ้าแกะก็รีบนำเนื้อปลาขึ้นกราบทูล
ถวายบังคมพระยาค่ะได้เรื่องแล้วพระยาค่ะ
เป็นยังไงบ้างข้ามมาหรือยัง
ฆ่าไม่ได้หรอกพระยาค่ะไปสองคนนั้นมันไม่ใช่ผู้ชายมันเป็นผู้หญิง
ไม่ให้ล้อรถจะมาเยี่ยวทำไมเนี่ย
คือ
เอ้ายังไงเนี่ย
เดี๋ยว
เป็นอะไร
พี่แก มันเป็นยังไงฮะ
มันเป็นความจริงได้ยังไงวะน้า
ตกลงเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เป็นผู้หญิง
สาบานเอาไว้ครับ
อะไรเอ้ย เลือกที่เยี่ยวซะด้วยนะ
จะบ้าเหรอ น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอกถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่หายจากถูกคำสาป
เอาล่ะถ้าความจริงแล้วเป็นผู้หญิง ข้ามมาหรือเปล่าหรือปล่อยมันไป
ปล่อยไปแล้วไม่ใช่ค่ะ
ทำถูกต้องแล้วตอนนี้ดึกมากพักผ่อนเถิดขอบใจที่เป็นธุระให้
ถ้าเป็นกู ไม่ใช่ค่ะ
ทุกคนเข้าพักได้
ไปได้ค่ะ นอนนอนนอน
ฟ้าน้อยนเรศ ก็ประทับหลับนอนอยู่บนพระผาที่ทหารได้สร้างเอาไว้ พลันสิ่งหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ผู้ชมที่เคารพครับติดตามชมในฉากนี้ว่าอะไร จะเกิดขึ้นครับ
เวลา คิดถึง เธอคิดถึง ฉันบ้างหรือเปล่า ยามที่ฉันเหงา เธอเหงา เหมือนฉันไม่เอ่ย เวลาเธอฝัน จบที่ฉันไม่เอ่ย
เดินไม่ดู
ฉันเองตั้งใจไว้เลย หลับพลัน จะฝันถึงเธอ
แม่นาง รูปก็งามร้องเพลงก็พอ แต่เจ้าไม่รู้หรือว่าณที่ตรงนี้ คือที่พักพิงของเรา ฟ้านเรศ จะเข้ามาทำไม
ที่หม่อมฉันเข้ามา
เจ้านามใดกัน
หม่อมฉันเองจะมาบอกความจริงกับพระองค์ท่าน หม่อมฉันเองให้นามว่าดาวเรือง ผู้ชายที่ชื่อว่าทิดเรืองกับหม่อมฉันก็คือคนคนเดียวกันเพคะ
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริง
แต่เหตุไฉนเจ้าปิดบังเรา
เพราะว่าหม่อมฉัน ไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้ที่หม่อมฉันมา หม่อมฉันแค่อยากจะรู้ ว่าพระองค์ท่าน รู้จักความรักหรือเปล่า
ดาวเรืองเจ้าฟังแล้วนะ เราเกิดมาอยู่สำนักดาบฝึกแต่เพลงดาบเพลงทวน เรื่องความรักเราไม่เคยศึกษามาก่อน เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความรักมันคืออะไร
แล้วพระองค์ท่านอยากจะเรียนรู้ความรักหรือเปล่าไหมคะ
ถ้าความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม เราก็อยากจะเรียนรู้เจ้าช่วยเราได้ไหม
หม่อมฉันขออาสา เป็นครูสอนเรื่องความรักกับพระองค์ท่านเอง แต่การสอนความรักครั้งนี้ มันอาจจะทำให้พระองค์ท่านลำบากใจ เพราะว่าขั้นตอนแรก พระองค์ท่าน ก็ต้องจับมือหม่อมฉันน่ะ
จับมือเธอเหรอ
เพคะ
มันจะดีเหรอ
อยู่กันสองคนตรงนี้ไม่มีใครเห็นหรอก พระองค์ท่านรู้สึกยังไงเพคะ
รู้สึกเฉย
เฉยๆถ้าอย่างนั้น
ๆใช่
ขั้นตอนที่สอง พระองค์ท่านต้องกอดหม่อมฉันน่ะแต่ว่าพระองค์ท่านจะรังเกียจหรือเปล่า
ตั้งแต่เกิดมาแล้วไม่เคยกอดใครมาก่อน
ถ้าไม่เคยกอดใครถ้าอย่างนั้นกอดนิดเดียวก็พอ
จะให้กอดเจ้า
เพคะ
เราคงลำบากใจ
ไม่เป็นไรเราอยู่กันสองคน ถ้าอย่างนั้นพระองค์ท่านก็ไม่รู้จักความรักนะสิ
ถ้าอย่างนั้นเราอบโอบพอได้ไหม
นิดเดียวพอเนาะนิดเดียวนะ นิดเดียว ในบอกนิดเดียวไง ในบอกนิดเดียว
นี่แหละนิดเดียวของพี่แล้ว
แล้วพระองค์ได้รู้สึกยังไงไหมคะ
รู้สึกอุ่นๆใจเมื่อได้กอดเจ้า
ถ้าอย่างนั้น ขั้นตอนสุดท้าย มันอาจจะทำให้พระองค์ท่านอึดอัดลำบากใจ เพราะว่าพระองค์ท่าน ต้องจูบแก้มของฉันน่ะ
จะดีเหรอ คนเยอะหลังลงดีกว่าป่ะ
เอ้ยเดี๋ยว อยู่นี่แหละ ก็แค่หอมแก้มเฉยๆถ้าอย่างนั้นพระองค์ท่านก็ไม่รู้จักความรักในสี่ชาติเนี้ย
แต่เราไม่เคยหอมใครมาก่อนเลยนะ
ก็หอมนิดเดียวไงเหมือนหอมแม่ไง
นิดเดียวพอ
จ้ะ นิดเดียวพอนะ
เด็ก
ฮะ
จะหลับตาทำไมยังไม่ได้หอมเลย
ก็มันเขินน่ะ
ไม่ต้องเขินแล้วระดับนี้ละ ขออีกทีได้ไหม
ฮะ
ขออีกที
สีจะติดใจเว้ย
พอยัง
ขออีกทีนะ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่หยุดอีก
โปรโมชั่นพิเศษ
พระองค์ท่านน่ะ
พี่ล้อเล่น
รู้จักความรักหรือยัง
ดาวเรือง
เพคะ
ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าความรักมันคืออะไรพี่รักเจ้า เจ้าเป็นรักแรกของพี่ หัวใจของพี่ ที่แข็งแกร่งเหมือนขุนเขา ไม่เคยพลิ้วไหวต่อแรงลม แต่ต้องมาลายสิ้นลงเพราะเจ้าคนนั้นเลย
พระองค์ท่านถ้าพระองค์ท่านรักหม่อมฉันจริง พระองค์ท่านต้องเปิดใจหม่อมฉันอยู่ไม่ไกลไม่ไกล แต่ณตอนนี้ หมดเวลาแล้ว ดาวเรืองต้องไปแล้วนะเพคะ
ดาวเรือง
ถ้าเกิดว่าคิดถึงอยากจะรู้จักความรักมากกว่านี้ไม่ไกลไม่ไกลหาเดี๋ยวก็เจอไปแล้วนะ
ดาวเรืองดาวเรือง
ดาวเรืองก็จากไป แต่อีกฝันหนึ่งครับ สี่คนเนี่ยนะฮะเขาจะเลือกเข้าฝันใคร